ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนบนเกาะภูเก็ต ปัญหาที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่สามารถนิ่งดูดาย
ผมเอง ได้รับความร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มวัยนะครับ ไม่ว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นกลาง คนรุ่นผู้สูงอายุ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาจราจรนั้นเป็นปัญหาหนักมากที่สุด แต่การแก้ไขปัญหาระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนั้นทำได้ ระยะแรกนั้นก็คือเรา มาบูรณาการด้วยกันระหว่างท้องถิ่นตำรวจแล้วก็ภาครัฐ เช่นการเปิดปิดไฟ เส้นทางไหนที่จะเป็นยูเทิร์นได้เราต้องแก้ไขนั่นคือระยะแรก ระยะกลางนั้นก็คือเราเองถ้าจะไปหวังระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่เช่น BTS หรือ MRT นั้นยาก เพราะเรายอมรับว่าการลงทุนนั้นเป็นหลายหมื่นล้าน วันนี้ผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นขอเสนอตัวว่าวันนี้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาระยะกลางให้กับพี่น้องประชาชน โดยมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ได้เปิดเส้นทางใหม่ๆขึ้นมาเป็นการระบบขนส่งมวลชนโดยใช้รถ EV แทนรถทั่วไปก็ได้ และจะไม่มีผลกระทบกับคิวแท็กซี่รถตู้ต่างๆ เพราะว่าเราวิ่งกันเป็นสาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้แบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนที่รับส่งนักเรียนนักศึกษา แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้การสัญจรด้วยรถตัวเองรถเช่า